สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องของ PanoiVousAimeVariété นะคะก็จะต่อในเรื่องของ Journée quotidienne de l'après-midi นะคะชีวิตประจำวันในช่วงตอนบ่ายของเรานะคะสำหรับตอนบ่ายนะคะหลังจากที่เรารับประทานอาหารเที่ยงนะคะที่โรงเรียนที่โรงอาหารนะคะ Apprendre le déjeuner à la cantine หรือ déjeuner à la cafétéria นะคะ avec mes amis avec mes copains นะคะกับเพื่อนๆ เราก็ต้องกลับมา apprendre les cours ต่อนะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็จะให้ได้รู้จักกับ les cours นะคะภาษาเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ วิชาแรกก็ได้แก่วิชาภาษาฝรั่งเศส le français le français วิชาที่สองนะคะวิชาภาษาอังกฤษ l'anglais l'anglais วิชาที่สามวิชาภาษาไทย le thaï le thaï ต่อไปนะคะก็เป็นวิชาภาษาจีนนะคะ le chinois le chinois Ensuite c'est l'histoire นะคะ l'histoire วิชาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะ Ensuite la géographie la géographie วิชาภูมิศาสตร์ ต่อจากนั้นก็นะคะเป็นวิชาเกี่ยวกับศีลธรรมนะคะ l'éducation religieuse l'éducation religieuse หรือนักเรียนอาจจะใช้แบบสั้นๆนะคะว่า la religion นะคะซึ่งหมายถึงศาสนา นักเรียนอาจจะพูดได้ว่าเป็น cours นะคะเป็น cours de religion หรือเป็น cours d'éducation religieuse นั่นคือนักเรียนดึงคำว่า cours นะคะเข้ามาใช้นะคะก็คือ cours de แล้วก็ตามด้วยชื่อวิชานะคะบวก nom de sujet นะคะตามด้วย nom de sujet นะคะ nom de sujet เพราะฉะนั้นวิชาต่อไปนะคะนักเรียนเห็นก็คือ l'éducation civique l'éducation civique หมายถึงวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะหนูก็อาจจะพูดว่า j'apprends j'apprends le cours de d'éducation civique j'apprends le cours d'éducation civique นั่นคือต้องมีการลดรูปนะคะ หรือนักเรียนใช้ verbe avoir นะคะ ตามที่เรียนไปแล้วคงจำได้นะคะ ใช้ verbe avoir j'ai cours ไม่ต้องมีคำนำหน้านะคะ ไม่ต้องมี article j'ai cours d'éducation civique เหล่านี้เป็นต้นนะคะ Ensuite c'est quel cours นะคะ ต่อไปเป็นวิชาอะไรเรามาดูกันนะคะ วิชาต่อไปคือ les sciences นะคะ les sciences เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เราก็จะมีหลากหลายแขนงเป็นรูปพหูพจน์นะคะ Ensuite les maths les maths นะคะ ก็เป็นหลายแขนงก็เติม s ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็น le math ก็ได้นะคะ les maths นะคะ Ensuite c'est quel sujet l'informatique l'informatique หมายถึงหมายถึงวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อจากนั้นก็จะเป็น le dessin le dessin ก็หมายถึงวิชาศิลปะนะคะ เกี่ยวกับศิลปะ Ensuite c'est la musique la musique ก็คือหมายถึงวิชาดนตรีนะคะ ต่อจากนั้นก็จะเป็น E P S l'éducation physique et sportive หรือนักเรียนพูดสั้นๆว่า le sport เกี่ยวกับวิชาพละศึกษา แต่เราก็จะรวมเกี่ยวกับ éducation physique หมายถึงการเรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายนะคะ ก็หมายถึงวิชาสุขศึกษานั่นเองนะคะ E P S l'éducation physique et sportive หรือเรียกสั้นๆว่า le sport นะคะ ต่อจากนั้นหลังจากที่โรงเรียนเลิกนะคะ เราก็จะต้องกลับบ้านนะคะ ด้วยสำนวน rentrer à la maison นะคะ verbe rentrer re นะคะ rentrer à la maison ensuite เมื่อถึงบ้านนะคะ บางคนก็จะแอบงีบเล็กๆ แอบพักผ่อนเล็กน้อยก่อนจะเริ่มกิจกรรมอื่นๆนะคะ ด้วย verbe se reposer se reposer หมายถึงการพักผ่อนเล็กๆน้อยๆนะคะ un peu เอาละนะคะสำหรับ Journée quotidienne de l'après-midi นะคะ เราก็จะต่อกันด้วย หลังจากที่เรารับประทานอาหารมื้อเที่ยงเสร็จนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะป้าน้อยให้ใช้สำนวนนะคะ Après avoir déjeuné พวกเราก็ต้องเรียนหนังสือกันต่อนะคะ เรียนหนังสือกันต่อ ด้วยการป้าน้อยใช้ verbe avoir เห็นไหมคะ ตรงนี้ใช้ verbe avoir J'ai cours d'éducation civique et de français นะคะ เรียนวิชาหน้าที่พลเมืองและภาษาฝรั่งเศสนะคะ ตามที่ได้อธิบาย verbe ไว้ให้แล้วนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นการเข้าสู่ประโยคนะคะ ต่อจากนั้น mon école est finie à quinze heures cinquante-cinq บอกถึงการเลิกเรียนของเรานะคะ ว่าโรงเรียนของเราจะจะเสร็จสิ้นจะเลิกเรียนในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีก็คือบ่ายสามห้าสิบห้านั่นเองนะคะ ต่อจากนั้นนะคะเป็นการบอกว่าวันพุธ Comme le mercredi ทุกๆวันพุธ j'ai cours libre à quinze heures cinq ในเวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีก็คือบ่ายสามห้านาทีซึ่งเป็นคาบเก้าพวกเราจะเป็นคาบว่างนะคะ เพราะน้องมอต้นเขาจะเรียนคาบลูกเสือเนตรนารีนะคะคำว่าคาบว่าง cours libre Comme le mercredi j'ai cours libre à quinze heures cinq เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยจะมีกิจกรรมที่นักเรียนทำที่โรงเรียนนะคะ แต่กิจกรรมนี้เผอิญป้าน้อยยกตัวอย่างเป็นของนักเรียนผู้ชายซะมากกว่านะคะ Mes amis et moi nous jouons au foot นะคะ Nous jouons au foot dans la cour de l'école La cour นะคะในที่นี้หมายถึงสนามของโรงเรียน แต่อย่าลืมนะคะคำว่า cours ที่แปลว่าคาบเรียนนี่คือคำนี้นะคะ le cours นะคะ Ensuite เมื่อนักเรียนมีกิจกรรมที่โรงเรียนแล้วเนี่ยเราก็กลับบ้านนะคะด้วย rentrer chez moi นะคะตามที่ให้ไปแล้วนะคะสำนวนกระจาย verbe ออกมาก็จะได้ว่า je rentre chez moi à seize heures trente สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือบ่ายสี่ครึ่งนะคะนักเรียนสังเกตการบอกเวลานะคะตามที่บอกไว้ถ้าหนูจะใส่จำนวนนาทีเห็นไหมคะเติมมาได้เลยและถ้าเป็นครึ่งหนึ่ง et demi จำได้ไหมคะและถ้าเป็นสิบห้านาทีก็เป็น et quart นักเรียนคงจำได้นะคะ ต่อจากนั้นเมื่อนักเรียนถึงบ้านหนูก็เจอ verbe se reposer จำได้ไหมคะ เข้าประโยคก็จะได้ว่า et je me repose un peu et je me repose un peu และฉันก็พักผ่อนเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องไปคิดเพิ่มเติมนะคะ ก็คือกิจกรรมที่หนูทำที่โรงเรียนในคาบว่างของวันพุธนะคะ เพราะฉะนั้นหนูอาจจะ surfer นะคะ surfer sur internet นะคะ หนูก็ search หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเล่นเน็ต หนูอาจจะ jouer au jeu นะคะ au jeu jouer au jeu เล่นเกมนะคะ หนูอาจจะ lire หนูเป็นเด็กขยันเรียนค่ะ หนู lire des livres หนูอาจจะอ่านหนังสือกับเพื่อนๆนะคะ หรือหนูอาจจะทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ ไปค้นคว้าจากสิ่งที่เราเรียนไปเมื่อภาคเรียนที่แล้วนะคะ Activité au temps libre กิจกรรมที่ทำในยามว่างนะคะ ต่อจากนั้นค่ะนักเรียนเราก็มาดูในช่วงของ le soir et la nuit นะคะ le soir et la nuit ก็คือกิจกรรมต่างๆ เมื่อหนูกลับไปถึงบ้านหลังจากที่หนู reposer un peu พักผ่อนเล็กน้อยแล้วหนูอาจจะ arroser des plantes นะคะ arroser des plantes ก็คืออะไรคะ เห็นไหมคะ รดน้ำต้นไม้นะคะ arroser les plantes ต่อไป faire du sport นะคะ หนูก็อาจจะเล่นกีฬา เล่นกีฬาของหนูก็อาจจะเห็นไหมคะภาพนี้หนูก็อะไรคะ faire du vélo jouer au basket นะคะ เป็นสำนวนที่หนูเจอมาแล้วทั้งนั้นนะคะ Ensuite หนูก็ préparer le dîner หรือ faire la cuisine หรือ cuisiner สามตัวนี้นะคะ นักเรียนเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่ง เพื่อบอกว่าหนูเตรียมอาหารมื้อค่ำนะคะ โดยการ préparer ใช้ verbe เตรียม ใช้ verbe faire la cuisine ทำอาหาร หรือ cuisiner นะคะ หนูเตรียมอาหารนะคะ เหล่านี้คือการเตรียมนะคะ ปรุงอาหาร ต่อจากนั้นหนูก็รับประทานอาหารมื้อเย็นนะคะ ด้วย verbe เดิม prendre prendre le dîner นะคะ prendre le
และช่วงตอน
ค่ำนะคะ หลังจากรับประทานอาหารมื้อค่ำแล้วหนูก็อาจจะทำการบ้านนะคะ faire les devoirs faire les devoirs ซึ่งหนูอาจจะทำตอนคาบเก้าในวันพุธแล้ว หรือจะมาทำตอนนี้ก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ ต่อจากนั้นเราก็เข้านอนค่ะนักเรียนค่ะ เข้านอนนะคะ ด้วย verbe se coucher se coucher หรือ verbe dormir นะคะ se coucher หรือ verbe dormir โอเคนะคะ ต่อจากนั้นตรงนี้นะคะก็จะเป็นประโยคที่หนูอาจจะเข้าประโยคว่าฉันรดน้ำต้นไม้หนูก็กระจาย verbe arroser นะคะ ก็ได้เป็น j'arrose des plantes j'arrose des plantes หรือปั่นจักรยานเห็นไหมคะ หนู verbe faire faire du vélo หนูก็เข้าประโยคว่า je fais du vélo je fais du sport je fais du basket นะคะ หนูเข้าประโยคการทำอาหารนะคะ ก็จะได้ je fais la cuisine et je prends le dîner นะคะ หนูอาจจะบอกเวลานะคะ ตรงนี้หนูอาจจะตามด้วยเวลา เห็นไหมคะ à dix-sept heures หรือ à dix-neuf heures หรือ à vingt heures ก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ หรือจะบอกสถานที่ว่า à la maison นะคะ ที่บ้านนะคะ ก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนนะคะ ตรงนี้นะคะอ่าต่อจากนั้นนะคะให้เพิ่มเติมนะคะว่าหนูอาจจะเห็นไหมคะ นอกจากทำการบ้านแล้วนะคะ หนูอาจจะล้างจานนะคะ ล้างจาน je fais la vaisselle je fais la vaisselle นี่หมายถึงล้างจานนะคะ ต่อจากนั้นทำการบ้านก็ je fais les devoirs je fais les devoirs et je me couche et je me couche ต่อจากนั้นการบอกการเข้านอนหนูควรจะบอกเป็นเวลา อาจจะบอก à minuit นะคะ ในเวลาเที่ยงคืน หรือ à vingt-deux heures vingt-trois heures ก็แล้วแต่นักเรียน และหนูก็อาจจะจบลงด้วยว่า bonne nuit à tous นะคะ bonne nuit นะคะ B O N N E นะคะ bonne nuit นะคะ à tous แล้วก็ขอให้ฝันดีทุกคนนะคะ ราตรีสวัสดิ์นั่นเองนะคะ